สวัสดีครับผมลุงแซ็กไร่อุดมทรัพย์ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้รับเฟิร์นสไบนางจาก พัทลุงครับผม เป็นลักษณะตัวนี้ นี่ครับ เพิ่งได้รับมาวันนี้ครับกำละ100 บาท ถือว่า โอเคครับ กับลักษณะของสไบนางที่เราได้รับ ใครสั่ง เพจนี้แนะนำครับมีอยู่2เพจที่แนะนำให้ซื้อ อันนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับ เป็นเพจ เฟิร์นสยามกับเฟิร์นสวยครับ1กำ กำแน่นๆเลยฮะล้นกำกันเลยทีเดียว100 บาทครับ เพิ่งได้รับมาประมาณ1ชั่วโมง แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาปลูกให้ทุกคนได้ดูกัน ที่ไร่อุดมทรัพย์ครับ เราจะเลือกปลูกใส่กระถางแบบนี้ ในตอนแรกครับ หลายๆที่อาจจะใส่เป็นกระถางพลาสติกแบบแขวน ของเราใส่เป็นกระถางปูนปั้น เป็นกระถางดินเผาครับ เพื่อที่จะ ช่วยในการ เก็บความชื้น แล้วก็อุ้มน้ำนะครับ ให้ดีที่สุดสำหรับเฟิร์นสไบนาง นะครับ ก็ มีบอบช้ำบ้างเล็กน้อย น่าจะอยู่ในระหว่างการขนส่งครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่ เรามีกระถางดินเผา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับเฟิร์นสไบนางนะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็น เปลือกมะพร้าวสับครับ จะใช้เปลือกมะพร้าวสับ หรือว่าเป็นกากมะพร้าวที่เป็น ท่อนๆเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องสับหยาบเท่าไหร่นะครับ เปลือกมะพร้าวสับจะต้องเป็นเปลือกมะพร้าวสับที่แช่น้ำชุ่มแล้วนะฮะ ถ้าแช่ได้2วัน3วันก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีเวลาหรือว่าฉุกละหุกจริงๆ ถ้าเราไม่รู้นะฮะ สัก3ชั่วโมง ให้ แล้วก็เทน้ำทิ้งครับ เพื่อที่ มะพร้าวสับจะได้ มีรสชาติที่ดีสำหรับเฟิร์น เราเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับ ก็เราก็ใส่ มะพร้าวสับ ไปใต้กระถางพอสมควร สำหรับเฟิร์นทุกๆชนิดครับไม่ เหมาะสมที่จะปลูกกับดินนะฮะเพราะว่ารากของเฟิร์นเนี่ยค่อนข้างละเอียดมาก ถ้าปลูกกับดินแล้วเขา จะไม่สามารถที่จะ ชอนไชไปในดินได้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้เลือกได้จริงๆ ควรที่จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ มีความโปร่ง สำหรับที่นี่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ มะพร้าวสับนะครับ พอเราเตรียมพื้นที่ปลูกได้พอสมควรครับ เราก็มาแกะออก ทั้งบนทั้งล่างครับ แกะออกไปเลย เดี๋ยวจะได้โชว์ความสวยงามของสไบนางชุดนี้ครับให้เห็น ครับ มาแบบเต็มกำครับ สวยงามมากๆนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เอาต้นครับรวบใส่ลงไปเลยครับ ตรงกลางครับ ใส่ลงไปตรงกลางจับตั้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เอากาบมะพร้าวที่เหลือใส่เข้าไปด้านข้างครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ เพื่อเขาจะได้ยึด จริงปลูกไม่ยากครับ แล้วก็เป็นงานที่ ง่ายมาก ครับ คนที่ไม่เคยปลูกต้นไม้เลย ก็สามารถปลูกได้ครับ เป็นกิจกรรมวันว่างสำหรับครอบครัวได้อย่างดี ครับ หนึ่งกอ ซื้อสัก 4-5 กอครับผม ผ่านไป 3-4 เดือนเราก็จะสามารถแยกกอใหม่ได้ นะครับ เฟิร์นสไบนางยังเป็นพืชที่ตลาดต้องการสูงครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังมีเวลาว่าง มีพื้นที่ว่าง ก็สามารถปลูกไว้เป็นไม้เศรษฐกิจของครอบครัวได้ ไม่ต้องกดมากนะครับ แต่ตรงนี้ลมแรงนิดนึงครับ ผมเลยต้องประคอง ลมแรงครับ เสร็จแล้วนะครับ การปลูกเฟิร์นสไบนางแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระถางนี้ไปเก็บไว้ในที่ร่ม เป็นระยะเวลา หลักๆเลยประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มทุกๆวัน เช้าเย็นได้ยิ่งดีครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอานำออกแดดรำไรเพื่อที่จะให้เขาได้เริ่มฟื้นตัว แล้วก็กระถางนี้ครับ พอเสร็จแล้วผมจะ ผ่านไป 2 สัปดาห์ ผมจะยกออกเพื่อที่จะเอาไปใส่ ในกระถางที่ใช้แขวนนะครับ นั่นคือสถานที่ที่เขาอยู่ ตอนนี้ใส่แบบนี้ก่อนเพื่อที่จะให้รากออกมาได้เต็มที่ ครับผม สำหรับการปลูกเฟิร์นสไบนางในวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจครับผม แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรใหม่ เดี๋ยวมาดูกันครับผม สวัสดีครับ